เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เนื้อหา กับคนบางคนถ้าคุณตั้งขีดจำกัด ไว้ได้ถูกว่าจะรู้จักคบหากันถึงแค่วันไหน ก็อาจมีแต่ความทรงจำแสนดีที่คงไว้ ทว่าในความเป็นจริงชีวิตไม่เคยบอกว่าเรื่องดีๆจะมีถึงวันไหน และเมื่อถึงวันสิ้นสุดก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความทรงจำที่เลวร้าย แม้เสียดายเพียงใดก็ไม่มีใครช่วยย้อนเวลากลับไปแก้ไข วันอันไม่เป็นที่รู้ล่วงหน้านั้นได้ ชีวิตไม่ได้ตามใจคุณ ไม่ได้เป็นไปตามคาดหวังของใคร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยแทรกแซงอันไม่อาจคะเน บทเรียนบางบทจดจำไว้ใช้ระวังในครั้งต่อไปได้ แต่บทเรียนหลายๆบท ก็ผ่านมาครั้งเดียวไม่เปิด ทางให้ซักซ้อมก่อนล่วงหน้า และไม่ให้โอกาสแก้ตัวภายหลัง พลาดแล้วพลาดเลย ผ่านแล้วผ่านเลย ผลเป็นอย่างไรทำได้มากที่สุดก็แค่จำไว้อย่างนั้น ก่อนตายในแต่ละชาติ ความรู้สึกท้ายๆจะบังคับให้มองย้อนหลัง เพื่อเห็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวคือ เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเหมือนละครที่ไม่มีอะไรจริง มีแต่ความเปลี่ยนแปลงสลับฉากไปเรื่อย ทุกฉากต้องมีสิ้นสุดโดยเฉพาะฉากจบสุดท้ายที่ต้องเสียทุกอย่างแม้ความทรงจำ ใครยึดไว้ก็เสียใจเปล่า ตายไม่สงบเปล่าๆ ใครปล่อยได้ก็สบายใจ ตายอย่างเป็นสุขง่ายๆ ทางเดียวที่จะปล่อยจริง คือ ต้องมีชาติใดชาติหนึ่ง เห็นความจริงตั้งแต่กลางชีวิตว่า ทุกสิ่ง ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นับแต่ลมหายใจ ไปจนกระทั่งอารมณ์สุขทุกข์ทั้งหลาย เมื่อเห็นความจริงอันไม่เที่ยงในกายใจได้ ก็จะไม่ติดใจ ไม่เห็นอะไรภายนอกน่ายึดน่าหวังว่า ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดไปได้เช่นกัน โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ